ตอนนี้เราอยู่อะไรนะตลาดอะไรนะ
ตลาดเทศบาลทองผาภูมิ
ตลาดเทศบาลทองผาภูมิจะ มีของสดเยอะเหรอ
ยังเห็นทองผาภูมิเพชร
จะมีของสดเยอะเว้ยฝรั่งขับรถเว้ย
ใช่ไหมแต่ตอนแรกที่เราจะมานอนตรงนี้ใช่ไหมทองผาภูมิเพชรอะไร
ทำไมที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรนะ ของสดเหรอ
อาหารสดก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ บนภูเขา ไปที่อุทยานเราต้องมาซื้อเสบียงซื้อของเตรียมตัวที่นี่ก่อน
กูยังไม่อ่านอะไรมาเลยเนี่ย
ถ้าใครขาดยาก็มีร้านขายยามีเซเว่น
ขาดกันอะ โหยดีต่อใจชุดน้ำปลา
ดูเผื่อมีกุ้งมีปลาไปเผา ไม่งั้นเราจะน่าเป็น
ทำไมไก่มันเหลืองงั้นอะ
ไม่คือ
ฮะ ไก่เขาทำอะไรอะ
ไก่คนอื่น
ขมิ้นเหรอ
ใช่ทางพม่า
ทำไมตัวใหญ่ๆเหมือนคนอื่น
ไก่ คือไก่ขมิ้นเหรอ ไก่ป่า
หรือว่ากุ้งแม่น้ำ
ถามเขาดีกว่า
ไก่ว่ามันทาสีมาหรือว่า มันทาสีมาหรือว่ามันเป็นสี
อันนี้มันคือไก่อะไรครับ
ไก่บ้านไก่ไข่
ทำไมมันเป็นสีเหลืองอะ
เอาไปชุบขมิ้น
อ๋อครับ มีห้างทองเยาวราชอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ ปิดด้วย เรามาเข้าเซเว่นก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไม่มีเซเว่นไม่มีที่ซื้ออะไรละ ซื้ออะไรกินดีวะเนี่ย
ปักสุดยังเอาข้าวไปไว้
ไอ้ป่องอยู่ตำบลปิล็อก ตัวปิล็อกมันอยู่ไหนแบบก็คือตรงเหมืองนั่นแหละใช่ป่ะ
โอ้ขนมปังตุนยัง
หมดแล้ว
ของนี่เลี้ยวขวาเหมือนเดิม
แค่นี้พอเหรอ
พอ ได้เวลาลุยยาว ล้อมรอบไปด้วยเขาเลยอะ
นี่ไงเองมีสถานที่เที่ยวแนะนำ
เออนี่ละมุนทองผาภูมิ
โอ้กินชาไข่มุกยัง
ไม่เอาอ่ะ นี่เรารออะไรอ่ะ
เรามีวัดอะไรเนี่ยพระอะไรเนี่ย
แหล่งท่องเที่ยวแนะนำแผนที่พัก แผนที่ท่องเที่ยวและที่พักเขตเทศบาลทองผาภูมิ ไหนซูมดิ โอ้มองไม่เห็นเลย
น้ำแข็ง มีมอก
แล้วก็รับบัตรเฉยๆเปล่า
ด้วย
รับบัตรเฉย
โอ้ยต้นอะไรวะเนี่ย
วชิราลงกรณ์ มันเป็นเขื่อนของ โอ้พี่อยากกินส้มตำไปอ่ะ เปรี้ยวๆแซ่บๆนัวๆนะ
ดูสิ ดีต่อใจมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบน ไปดูวิวข้างบนกันคนเยอะแยะเลย ดูทางดิ โอ้โห อลังการอะ ดูนี่ทาง โอ้โห ดูนี่นี่ อันนี้สูงนะเนี่ย ว้า เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำที่นี่ work ไหม จัดไป อ๋อ มาเรามาดูห้องน้ำชายกัน สภาพเป็นไง สภาพ เข้ามากินถึงแล้ว โอ้โห เหลืองอลามจ้า ไหนดูห้องน้ำ โอ้โห เป็นคราบเลย ห้องนี้ดิ โอ้ดีต่อใจ กลับแล้ว ลงแล้ว โอ้
แล้วเราก็มาถึง
เราต้องมาซื้อตั๋ว
แล้ว
จอดตรงโน้นแล้ว
ไม่ต้องซื้อบัตรเข้า
ซื้อแล้วเราก็เข้าออกได้มั้ง
ได้ดิ
เพราะเราไปหาที่กางเต็นท์เอาไว้ก่อนดีกว่าป่ะ
เรามีตั๋วอยู่
เดี๋ยวพี่ลงมา โอ้พี่ให้นั่งหน้าก็ได้
นี่ปวดฉี่มากเลย
เออโคตรปวดฉี่เลยอะ อูเอาหูลงได้ยังเนี่ย
เรื่องลงอยู่ในอะไรเงี้ย ปวดเยี่ยวแล้ว
โคตรเมื่อยเลยอะ
โอ้ยขอพี่จะถึงพี่ให้เองนั่งหน้าก็ได้
จะถึงอะ เข่าพี่จะหักยังไงวะ
ขากลับไง โอ้ยจะลงมาถ่ายรูปเปล่า
เออว่ะ
จะลงมาไหม
แล้วเนี่ยไม่เดินมาเหรอไม่เดินกันมาเหรอ
ก็ลงก็เองจะถ่ายตอนซื้อบงซื้อบัตรว่า
อืมไป
กูไม่น่าคิดบทให้มึงเลยมึงเป็นครีเอทีฟทำไมวะ
ก็ตอนแรกจะลงไปไง
แต่เลื่อนหน้าไปหน่อยก็ได้
โอ้โห
รถดับเลย
มีทูมีสัญญาณหนึ่งเนี่ย
ทำเพลงโทรหาวิทย์บอกว่าเราไม่ได้แวะเราจะมา
เขาจะมีหรือเปล่า
ลองโทรดู
ลาน
ที่พักกลางเต็นท์นะคะ
กางเต็นท์ใช่ไหมคะได้ค่ะเข้าไปอีก400 เมตรเป็นลานกางเต็นท์
ชื่อว่าเนินช้าง
พูดดอยกับช้างเผือก
อ๋อค่ะแล้วถ้าซื้อไปแล้วเราเข้าเอาออกได้
ได้ค่ะเอาบัตรที่ซื้อไปนี่โชว์ให้ดู
อ๋อค่ะ
กี่คนนะ
คันนี้สามคนอีกคันหนึ่งสี่คน
ใจรวมแยก
เอา เอาไงดีอะ
เราต้องจ่ายแยกไปก่อนมั้งเพราะว่าจะมา
เอาแยกก่อนแล้วกันเดี๋ยว
กุญแจ
เขา
วัน
อยู่อะ
ยังไม่มางั้นใจไปก่อนมีเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรด้านใน
เขา อ๋อค่ะเราก็ไม่รู้
คันนี้กี่คนคะ
สามคนค่ะ
พี่เอาไม้เซลฟี่มาด้วย ที่ใช้ไฟนี่ไง แบบสำเห็นบ้านเนี่ยเขาใช้ ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
นี่เดินปูดดอย
โอ้ คนโคตรเยอะอะ
เยอะไงเขาบอกแล้วว่าเยอะ มีแต่คนกางเต็นท์กางเต็นท์อ่ะ
จอดตรงนี้ได้
ห้องน้ำดูดีอยู่เว้ย
อืม ไม่ได้
คนโคตรเยอะอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกโห
โอ้ย
มีอ่างล้างมือด้วยเนี่ยดูดีน่ารักเนี่ย
เขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
ตรงเนี้ยมันถูกจับจองอยู่แล้วตรงนี้มันหน้าผาเลยอ่ะ
ลานกลางเต็นท์เมืองช้าง
ไม่ไปช้างเผือกอะไรไม่ได้ ห่วงรถกระบะไหววะ
มีเลยกระบะงั้นเลยอะ ที่นี่ก็มีที่อาบน้ำนี่ไง สบายเลย โอ้โอ้โอ้ย
เราก็หิ้วของก็เดินทางไป
มันเดินไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วอ่ะพี่นี ที่นี่อากาศหนาวแล้วอ่ะ อากาศเย็นแล้วอ่ะ
จะมองเห็นผาเลยเห็นไหม
อืม
แต่เราไม่ได้เอาเต็นท์อย่างเงี้ยมา
คนโคตรเยอะอ่ะ โอ้ มีรถเก๋งขึ้นมาด้วยอย่างทรหดอ่ะ มันเป็นวันหยุดยาว2วันไง วันอาทิตย์กับวันจันทร์ วันอังคารกลับ
ขึ้นไปตามสมัครมา
เอ้ยวันจันทร์กลับ เออวันจันทร์กลับ เพราะว่า ลืมไปเรามาวันเสาร์ นอนวันเสาร์คืนหนึ่งพอวันอาทิตย์ก็มาเที่ยวที่นี่ ส่วนวันจันทร์พรุ่งนี้ก็ขากลับ อากาศตอนนี้น่าจะประมาณ25 องศา โอ้ โหย เขา อันนั้นบ้าน อันนั้นห้องเป็นบ้านริมผา ดูสิ เขียวๆ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามครึ่ง แต่ที่นี่เหมือนตอน5 โมงเย็นละ เดี๋ยวเราไปดูอีกฟากหนึ่งว่าวิวจะเป็นไง เพิ่งขนของลง ไปกางเต็นท์เสร็จ ได้มามีโอกาสมาดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นเช้ามาดูหมอก ไม่รู้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นป่ะ คนโคตรเยอะเลยอะถ้าเทศกาลนี้คนเยอะมากเลย แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะ ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคนจะน้อย เราเจอที่ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน